ใช้มือใหม่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมอดทนให้เพื่อ เอฟ ซี ยี่สิบห้านาที อืม อ๋อพี่เตลงแล้วพี่เตลงแล้วครับ <laughs> ซูมไม่ได้แล้วเดี๋ยวสั่นมากเลยอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูแบบภาพเสียงคมชัดแบบนี้ตลอดไป ชมฟุตบอลกันต่อนะครับผมยังไงต้องขอขอโทษด้วยนะครับที่ที่มันสั่นเนี่ยยังไงเดี๋ยวจะไปเรียนรู้แล้วก็หาวิธี ปรับปรุงและแก้ไขนะครับ ปกติผมก็ไลฟ์ทางอีกช่องทางหนึ่งอยู่นะก็ก็ไม่ได้สั่นขนาดนี้แต่วันนี้ก็ ก็ยังแปลกใจอยู่ เพราะซัมซุงจริงๆเขาบอกเขามีการสั่นให้นะแต่ว่ามันสั่นจริงๆเนี่ยผมก็เห็นอยู่เข้าใจเลยแหละบางทีผมดูไลฟ์คนอื่นที่กล้องภาพสั่นน่ะมันก็เวียนหัวจริงๆเนี่ย <laughs> ซูมอีกแหละครับผมซูมแล้วเดี๋ยวภาพมันจะแตกครับผมอันนี้กำลังดีครับผม ส่วนเรื่องอยากจะได้คลิป thank you เตหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆช่องแหละเขาคงถ่ายอยู่ อ่าเจ้าป้อมยิงเฉียดเสาออกไป อ่าผมซูมให้อีกหน่อยก็ได้ คือตอนนี้ผมซีเรียสกับเรื่องการที่กล้องมันสั่นอ่ะผมเข้าผมเข้าใจคนดูแหละว่า พอมันสั่นแล้วมันมันมันจะทำให้เรามึน เวียนหัว เนี่ยแต่ถ้ามือนิ่งๆก็จะโอเคแหละส่วนขาตั้งกล้องใส่อาจจะต้อง ต้องเปลี่ยนหาใหม่ ฝากกอล์ฟ สองศูนย์นะครับตอนนี้สกอร์ยังอยู่เท่าเดิมเพิ่งเริ่มต้นครึ่งหลัง อ่าจัดสกลก็เปลี่ยนเจ้าเต โอ้นี่ชุดใหญ่เลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นชุดเล่นเจ็ดสีก็จะมีเจ้าตัวเนี่ยฮะเบอร์สี่ฟากอฟแหละซึ่งจริงๆต้องเป็นบังนุชนะครับ แต่ก่อนจะเป็นบังนุชนะจริงๆก็เสียดายนะ เซนเตอร์ตัวตัวหลักตัวเดิมอะซีเบอร์ห้านะอันนั้นก็ดี พอตอนนั้นเจ็บก็โอกาสก็เลยกลายเป็นของบังนุชนะครับ ผมยังขำอยู่เลยบังนุชนะตอนในที่ยิงลูกโทษมาราธอนกับกีฬาโคราชอ่ะ เขายิงรอบแรกก็ยิงไม่เข้าจัดสกลเปลี่ยนไปเป็นรอบหลังแต่สุดท้ายได้สุดเขาก็เป็นคนยิงแล้วก็ทำให้ทีมอ่ะ เฉือน กีฬาโคราชนะฮะแล้วก็เลยเป็นที่มาของการสร้างตำนานหมอนทองมาจนทุกวันนี้ได้นะ ฟาว อ่าไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียสคือฟุตบอล มันกระทบกระทั่งอ่ะแต่คือเด็กมันไม่ตั้งใจหรอกแล้วก็อย่าง คือทีมเราเหนือกว่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่านี่ ไอ อ่าครับ เห็นเขาฉายาเขาเรียกอะไรฮะยักษ์ไก่ชนนะ <laughs> เจ้ายักษ์ใช่เพราะว่าชอบเลี้ยงไก่ชน นี่ฮะเจ้านาวนี่นี่ฮะมาแล้วครับสกลแอร์ไลน์นะนี่ก็เป็นภาษาฟุตบอลที่เขาใช้เรียกกันนะครับ สกลแอร์ไลน์ก็หมายถึงว่าการโยนยาวนะเปิดยาวไปที่หน้าเป้าซึ่งตอนนี้คือเจ้านาว ก็เป็นสไตล์ฮะแล้วก็ ก็ thank you กับเตก็จะเป็นตัวเลี้ยงลักเลื้อยนะขนับซ้ายขวา ก็ถึงบอกว่าต่อไปหมอนทองจะเหนื่อยแหละเพราะแม้แต่ผมอ่ะ เรายังรู้เลยว่าสไตล์การเล่นวิธีเล่นอ่ะ ทำยังไงนะครับซึ่งเขาก็จะเริ่มจับทางกันแล้ว แต่ก็อาจารย์คนเก่งครับเดี๋ยวเขาก็มีวิธีการแก้ไขได้ ถ้าไม่เก่งจริงเขาไม่ล้มทีมใหญ่ๆมาได้เยอะหรอกใช่ไหมครับ อ่าเจอพนม <laughs> อันนี้ก็พนมแอร์ไลน์เหมือนกันนะ ถ้าเล่นบอลโยนยาวเงี้ยก็นึกถึงเจ้านาวเหมือนกันนะ ให้เจ้าซอสอีกเจ้าซอสเออซอสซอสไปอยู่พีทีประจวบแล้วเพื่อนลูกชายก็อยู่ปอโต้ทีทีประจวบกันอานี่ฮะ นี่ตามแท็กติกเขาเลยนะนาว พิงพักคืนให้ป้อมนะครับ เราก็จะได้เห็นสไตล์นะแตงกิ้วก็จะลากเลื้อย โอ้ยพี่เตครับพี่เตพี่เต รองเท้าขาวจั่วเลยฮะไม่รู้จะฉลองรองเท้าใหม่หรือเปล่า คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านพิมพ์มาใหม่นะครับผมต้องขออภัยพอดีบอลก็สนุกก็เห็นน้องๆเล่น thank you ให้อคนออคนอโดนเบียดฟาวอ่านี่ฟาวชัดเจนครับ พีคยังไม่ได้ลงครับเท่าที่ติดตามทีมหมอนทองมาส่วนใหญ่พีคอ่ะ จรวดทางเรียบอ่ะจาสกลก็จะชอบเอาลงช่วงนาทีสุดท้ายถ้าบอลสิบเอ็ดได้นะ เพราะน้องเขามีความเร็วไง พีคอาจจะ อาจจะลงสิบนาทีสุดท้ายแหละหรือไม่ก็ห้านาทีสุดท้ายแหละ ถ้าภาษาบอลเรียกว่ามันเหมือนเป็นตัว super sub อะแหละคือลงมาปุ๊บยิงเลยอะไรเงี้ยเปลี่ยนเกมเลยนอกเหนือจากว่าถ้าตัวหลักณตอนเนี้ย ตัวหลักๆชุดเนี้ยแหละน่าจะเป็นตัวที่จะเล่นบอลเจ็ดสีในปีต่อไปแหละ ถ้าในกรณีที่บางนุชยังไม่หายเจ็บนะเขาก็ จาสกลก็เลือกใช้เจ้ากาฟี่ขึ้นมาซึ่งโหสรีระนี่กาฟี่ยืนกับยักษ์นี่ก็ เป็นปะการังที่แน่นปักอ่ะ อ่าอคนอครับอคนอโดนเบียด แต่ไม่ต้องห่วงน้องครับเพราะน้องเขามีร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้วครับแต่ว่า อ่าเจ็บอะเจ็บอะแต่เดี๋ยวเขาก็หายครับไม่เป็นไร ฟุตบอลก็ ไม่มีใครตั้งใจให้เพื่อนเจ็บครับ สมัยก่อนตอนที่เขายังไม่ดังเนี่ยเจ้าป้อมเขาก็มาตัดคลิปที่ผมไลฟ์ทางช่องฟ้าอยู่บ่อยๆแหละถ้าถ้าดูอ่ะจะเห็นอยู่ ตั้งแต่แรกๆในช่องอ่ะผมทำไว้อยู่ตั้งแต่แรกๆเลยบอลอบจฉะเชิงเทราที่สมัยยังไม่ไปเล่นบอลเจ็ดสีเลย ตั้งแต่ป้อมยังไม่ดังเลยมาก่อนเขาจะหัว skinhead พอตอนลูกผมกลับมาจากเทพศิรินทร์น่ะแล้วมาเล่นบอลให้กับโรงเรียนเบนครั้งแรกก็เจอกับหมอนทองของจ่าสกล ผมเห็นก็ยังถูกชะตาว่าเออชอบชอบสไตล์อย่างเจ้าป้อมเงี้ยแต่เตตอนนั้นผมเฉยๆนะคือคือ คือไม่อาจจะยังไม่ว้าวมั้งในตอนนั้นนั่นแหละแต่เขาไปว้าวตอนที่เขาลากเลื้อยยิงพวกอัสสัมศรียิงเทพศิรินทร์อะไรเงี้ยนะเตเตจะเริ่มมาว้าวตอนนั้นแหละ และด้วยบุคลิกเขาตัวเล็กดุกดิกดุกดิกด้วยไง มีตัวทีมชาติไหมครับอะไรโทษนะครับผมพอดียังกล้องอันนี้คืออะไรล่ะ อันนี้คืออะไรแล้วคะอ่า ตอนนี้หมอนทองนำสองศูนย์นะครับอันนี้เป็นลูกฟาวหน้ากรอบเขตโทษ โอ้ยิงเท้าหนักใช้ได้ มีตัวทีมชาติ ยู สิบเจ็ด กำลังเข้ามาอันนี้ไม่ทราบเลยครับผม แต่กลัวว่าจะ ตัวหมอนทองจะเข้าไปอยู่ทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ดีครับ <laughs> ป้อมมีโอกาสนะ โดยส่วนตัวผมนะไม่ใช่ว่าผม ถูกชะตาหรือไอ้นี่กับน้องมาตั้งแต่แรกแต่ผมมองว่าศักยภาพน้องเขาถึงอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะต้องอยู่ที่จันสกลนั่นแหละเขาก็ เขาก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับลูกศิษย์อยู่แล้วแหละเพราะผลงานเขาสร้าง ใครอะ อะไร สัสลักษณ์แล้วใครอะธีรศักดิ์หินอะไรพวกนี้ครับเขาก็ทำมา ดูบอลครับดูบอล พนมตีได้ไหม อ่า เนี่ยถ้า thank you อ่า thank you กับนภัสโอเคโอเคอ่านี่ เป็นจังหวะฟุตบอลนะครับไม่มีอะไรเบียดบังกระแทกเป็นเรื่องปกตินะครับ น้องพีทีมชาติ ยู สิบเจ็ด อ๋อที่เล่นปีกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ อ่าป้อมไปพักแล้วนะครับป้อมไปพักแล้วเพราะว่าอาจารย์เขาก็ไม่ฝืนนะครับเจ็บแล้วก็พัก สกอร์ตอนนี้ สองศูนย์ ครับผม ลูกเกมดีกว่าครับเหนือกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะชนะเท่าไหร่ก็ แค่ให้น้องรักเล่นนะครับในมาตรฐานตัวเองแล้วก็อย่าเสี่ยงเรื่องการบาดเจ็บนะครับเพราะว่า จะมีแมตช์ที่เป็นทางการนะครับแล้วก็เจอกับทีมใหญ่ๆนะครับอย่างอาทิตย์หน้าบอลมาดามครับก็จะเจอกับสวนกุหลาบ นะครับสัปดาห์ต่อไปกรมพระก็จะเจอกับกีฬาโคราชนะครับแล้วตัวเราแยกสองทีมด้วย เตลากนะเตกับแตงกิ้วสไตล์จะคล้ายกันนะฮะเป็นตัวลากเลี้ยงกินตัว ก็ถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับมีลูกหลานเนี่ยเล่นฟุตบอลอยากเป็นอย่างเตแตงกิ้วก็ฝึกเลี้ยงบอลเยอะๆนะฮะเพราะว่า เตนี่เขาเคยอยู่โกลเด้นบอยของโค้ชเทิดนะครับ ทางจังหวัดเลยซึ่งเขาจะสอนเรื่อง individual น้องก็ถึงลากเลื้อยเก่งไง รู้จักหมดแล้วครับผม <laughs> ผมอยู่กับฟุตบอลเด็กมานาน ก็ดีใจกับน้องๆที่ว่าทุกวันนี้โห เอฟ ซี แบบ คลั่งไคล้นะครับแล้วก็ชื่นชอบน้องสนับสนุนน้องไปในเรื่องที่ดีก็ถือว่าดีครับฟากอฟ
ติดตามเพจเพจหมอนทอง เขาจะลงโปรแกรมไว้อยู่หนูก็ติดตาม
อย่าไปซีเรียสไอ้ทีมชาติจะมาอยู่กับหมอนทองเลยครับให้ซีเรียสว่าหมอให้ดีใจตรงนี้ว่าเด็กหมอนทองได้เข้าไปอยู่ในทีมชาติดีป่ะ ครับหมอนทองนำพนมดุล สองศูนย์ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยตอบแทนนะครับบางที เราก็ช่วยๆกันนะผมก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ บางทีอาจจะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับ ก็โอเคครับเกมก็น่าจะจบเท่านี้แหละน้องๆก็จะเล่นตามเพลย์ตามจังหวะกันไป นะ ทีแรกผมก็นึกว่าเตจะพักอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะ ไม่ฟาวนะตรงนี้ไม่ฟาวทุกคนอาจจะเห็นว่ารุนแรง อ่าโอเคในนี้ก็ไม่เป็นไรนะกรรมการก็ตัดสินแล้วเราก็เชื่อฟังครับไม่เป็นไร ใช่ครับบอลเจ็ดสีทำถึงครับทำได้ดีเลยเพราะแอดต้นแอดอาร์อะไรต่างๆแล้วยิ่งมาได้ story ของหมอนทองด้วยแหละ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับคือทีมหมอนทองอ่ะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดฉะเชิงเทราอ่ะคือแบบอยู่เฉยไม่ได้อ่ะคือต้องช่วยกันสนับสนุน ตั้งแต่ใครอ่ะอ่า เสยูอ่ะอภิชาติเนี่ยอ่ะเสยู คือก็เป็น influ ที่ดังในวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เริ่ม จุดเริ่มต้นจากตรงนั้นด้วยแหละแล้วเขาไปเจอกับบอยท่าพระจันทร์ไงแล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าพอหมอนทองมันล้มทีมใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆๆอย่างเงี้ย จนนัดชิงอ่ะรถบัสไปตั้งโหหกสิบเจ็ดสิบคันอ่ะ ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วพอเล่นเสร็จแล้วโหมา มาเล่น กับหมอนไอ้กับ กับบอยท่าพระจันทร์มาเตะที่สนามฉะเชิงเทราสนามแตกอีกตอนนั้นโอ้ไปกันใหญ่เลยครั้งนี้ เหลืออีกกี่นาทีล่ะครับก็ผม เดาว่าประมาณสักสิบนาทีได้มั้งครับ ก็ดูให้มีความสุขนะครับก็เป็นสิบนาทีแห่งความสุขที่ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆทุกคนจะได้เห็นน้องที่ อ่าผมโฟกัสให้อ่ะนาวกับ thank you อ่าให้เพื่อนๆได้เห็น thank you นี่ก็เคยเล่นอ่าฟุตซอลกับ เจอกันมาครับเจอกันมาตั้งแต่อยู่ภาคไทยคอนแวนต์แหละตั้งแต่น้องเขายังสิบ สิบสองขวบมั้ง
เสร็จเลยอะ
เกิดอะไรขึ้น
บรรยากาศดีครับวันนี้แดดก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับสนามที่เราเตะอยู่ตรงนี้ก็ คือสนามโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์นะครับฉะเชิงเทรา รายการสพมลีกนะครับก็จะ เชิญยี่สิบสามทีมนะครับโรงเรียนที่สังกัด กระทรวง สังกัดกระทรวงสาธารณสุขในฉะเชิงเทรานะครับยี่สิบสามทีมแบ่งเป็นสองฝั่ง นะครับ สาย A ก็จะมีสนามชัยเป็นตัวยืนอยู่นะครับก็จะมีสิบสองทีมส่วนสาย B ก็มีหมอนทองนะครับสายสายนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่สิบเอ็ดทีมนะครับผมเราจะเล่นแบบพบกันหมดนัดนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนัดที่แปดแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเอาที่หนึ่งถึงที่สี่ของแต่ละสายนะครับมาไขว้เจอกัน
ผมก็ถ่ายคลิปด้วยสิ
ฟุตบอลสพมฉะเชิงเทราลีกครั้งที่หนึ่งครับ ฟุตบอลรายการนี้เนี่ยก็เกิดจากหมอนทองแหละครับก็คือด้วยกระแสของหมอนทองบอลเจ็ดสี
น้องหน่อย
นะครับเขาก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางจังหวัดเขาก็เลย จัดรายการนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับที่ทำให้เด็กในพื้นที่เนี่ยกลับมาสนใจเรื่องฟุตบอลนะครับก็อันนี้ต้องขอบคุณหมอนทองนะครับ คือบางทีมันอาจจะเป็นคำพูดที่อาจจะดูน่าหมั่นไส้นะที่บอกถ้าหมอนทองไม่เตะไม่มีใครดูก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงถ้าถ้าไม่มีหมอนทอง เอฟ ซี หรือแฟนคลับหรือกระแสมันไม่มีขนาดนี้ นะครับเชียร์บอลกันต่อครับ เตก็เล่นไปคุยกับเพื่อนไปนะจริงๆน้องๆเขารู้จักกันนะครับน้องๆเขาบางทีก็อาจจะเคยอยู่อะคาเดมี่หรืออยู่สโมสรทีมฟุตบอลโรงเรียนเดียวกันมาก่อนแหละนะครับเพราะวิตาเตครับเตปิกบอล ใช่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ร่างกายดีร่างกายดีทั้งคนทั้งคู่ก็เป็นสมัยก่อนนี่คือเนี่ยสรีระอย่างกราฟฟี่อย่างนี้นะ อัสสัมธนนี่ชอบเลยอัสสัมอัสสัมชัญธนบุรีนะฮะเขาจะชอบร่างกายสูงใหญ่อย่างนี้แหละ ขอบคุณเกือบ สี่พัน คน <laughs> ที่เข้ามาดู สกอร์ตอนนี้ สองศูนย์ ครับ น้อง สองศูนย์ ใช่ไหม สองศูนย์ ใช่ไหมโอเค
เป็นยอดวิวสูงเลยตอนนี้เปิดเข้าไปเจอ
ครับใช่อันนี้คือผมก็ ครับใช่อันนี้คือผมก็ครับใช่อันนี้คือผมก็ครับใช่อันนี้คือผมก็ เข้าใจอ่ะบางทีชอบเด็กของเราอ่ะแต่ผมพูดเยอะเงี้ยคือคนให้สนุกแล้วก็คือเรื่องเด็กเนี่ยคือเขาเขาเล่นกันเนี่ยคือเขาเล่นเต็มที่นะมันไม่มีใครอยากออกมาแพ้หรอกดังนั้นในการเต็มที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งมีอะไรบ้างแต่ถามว่าเด็กตั้งใจไหมไม่ไม่มีใครตั้งใจหรอกครับไม่มีใครตั้งใจหรอกครับ และเด็กก็รู้จักกันนะอย่างที่ที่ เอฟ ซี บอกแหละ
ทุกคน น้องอังกลับมาจากอดอน้องพีชกลับมาจากอดอ
เพิ่งมาใหม่ผมไม่รู้จักนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยอ่ะเต้ เต้หลอกฮะหลอกจะหลอกประตูให้หลงนะ อ่าตอนนี้ก็มีการหมุนเวียนนะครับอ่าก็ thank you ลงมาอยู่ตรงกลางแทนแกฟฟี่ดันขึ้นไป เพราะว่าป้อมอคนอนะครับก็มีอาการบาดเจ็บก็จัดสกลก็เลยเลือกที่ให้น้องออกไปพักอ่าเตมงนะครับให้ thank you ยักษ์ไก่ชนนะยักษ์ไก่ชน ป้อมลงครับป้อมเป็นคนยิงไปสองลูกแล้วครับแล้วดีจังหวะปะทะกันแล้วป้อมเจ็บนะครับก็จัดสกลก็เลยเลือกที่จะให้น้องไปพักแล้วเพราะว่าน้องเขาเมื่อวานก็เล่นฟุตซอลมา ก่อนหน้านั้นก็บอล กระชับมิตรไอ้บอลยาเสพติดกับลูกชายผมอีกก็อ่าเต้ครับเต้ นี่ฮะโอ้โหเตเต ไม่ไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับตอนนี้น้องเขารู้วิธีล้มนะครับ ผมก็เป็นห่วง เอฟ ซี แม่ยกแหละจะแบบ กลัวน้องเจ็บแต่คืออันนี้น้องเขาพุ่งเป็นนะครับนักกีฬาคือเวลาเราฝึกซ้อมมันมีเรื่องการม้วนหน้าอยู่แล้ว นะครับ อ๋อป้อมยิงหนึ่งยิงหนึ่ง ยิงหนึ่ง ยิงหนึ่ง สี่ยิงหนึ่งอา เอฟ ซี ที่ช่วยแจ้งขอบคุณมากครับ บางทีก็ดูน้องก็สนุกนะครับแล้วก็ พยายามโฟกัสเรื่องในสนามก็ ข้อมูลอาจจะ อาจจะต้องต้องขอบคุณที่เข้ามาช่วยนะครับก็ตอบให้ เอฟ ซี เขาได้ได้รู้ โอ้ยักษ์นี่ใหญ่มากเลยนะยักษ์ยักษ์กัฟฟี่เนี่ยโอ้โหอ่ากัฟฟี่ ละกัฟฟี่ตีระเบิดอ๋อกัฟฟี่จะส่งให้เจ้านาวนะครับ
มาใหม่อยู่นานแล้ว เจอกันบ่อยแต่จำนักเตะไม่ค่อยได้ มีตัวพลาตัวมันนะ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะฮะมือก็เริ่มจะสั่นใกล้จะหมดเวลาแล้วนะฮะมือก็เริ่มจะสั่นแล้วแต่เพื่อ เอฟ ซี นะครับเพื่อ เอฟ ซี หมอนทองนะครับในฐานะเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
หรือเจม หรือเจมจะ หรือเจมจะ วันนั้นเจอกันไง
ตะแคงกล้องก็ยังขยันอ่านเลย
พูดเป็นชั่วโมงพูดได้ทั้งวัน
สกอร์ สองศูนย์ ครับผมตอนนี้ หมอนทองวิทยานะครับ นำพนมอดุลอยู่สองต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวต้องไปรอดูรอบรองครับรอบรองนะรอบสี่ทีมันจะสนุกครับผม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 รอบสี่ทีมันจะสนุกครับ
ออก
ยักษ์ให้บอล บอลออกปีกทุกลูกเลยอ่ะ
แทงแทงโอ้
เลยไปเลยไปก่อน ตายตายตาย เลยไปเลยนะ ภาพใจมึงไม่ได้ นะ นี่ฉากมันนี่นี่ ดึงก็ลงมา เกมมันตัวใหญ่แล้ว
ดับอีกผมไม่ขึ้นแล้วนะ สามปีแล้ว
ยัดข้างในหน่อยยัดข้างใน ไม่ออกยัดได้เลย ได้เลย
แต่เตะมุมครับ เอ้ยสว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 ย แรงไปหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะขอบคุณที่ชอบเพราะผมบรรยาย บางทีอาจจะไม่ได้แบบพากย์เรื่องฟุตบอลแบบจริงจังอะไรนะก็เหมือนแบบเราพูดคุยหมอนทองนำครับหมอนทองนำอยู่ สองศูนย์ ครับผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับก็ลูกเกมหมอนทองก็ไม่ได้โหมอะไรเพราะว่าเขาก็เก็บร่างกายไว้ดีกว่าเพราะว่าอาทิตย์หน้าต้องเจอกับสวนกุหลาบนะครับ บอลมาดามครับ
มือเจ็บไม่หายเลย มือเจ็บแล้ว
โอ้โห
รอดเขาสอง ดีมาก
โอ้
ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกยกให้ครับ จอดปั๊บเรียบร้อยจับปั่นเลยนะ บอลลง เออลูกเก่งเรา ไม่ต้อง ไม่ต้อง นาว ปั่นอ้อมกำแพงก็หายแล้วไม่ต้องเขี่ยให้บอลมันเคลื่อนไปไหนหรอก ข้ามหัวแบบอยู่บนสูง ปั่นข้ามหัวแบบเข้าแล้วน่ะดูเขาประกบใครล่ะ ต้องดูก่อนนกแดงจะขึ้นหรือจะลง
เอ้ย หมดเวลาพอดีครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นทางด้านหมายเลขเจ็ดครับนายณัฐพงศ์รอดอินทรา
นาวเจษฎาลังกาปิดท้ายครับ สามประตูต่อศูนย์ครับหมอนทองชนะ พนมดุล
เป็นประตูที่สามให้กับทางด้านโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่สองนะครับคู่ต่อไปนะครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
อ่ะ
ไม่ได้เจอกันเลย
สามศูนย์
เกมนะคะหมอนทองชนะพนมสารคามไป สาม ประตูต่อศูนย์นะคะกิจ ฟุตบอลสพม.